สวัสดีค่ะ FC ยินดีต้อนรับ FC นะคะ เข้าสู่ช่องคนมีฝัน วันนี้ก็ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงกับวันที่ 30 มกราคม 2565 แอดก็เคย เล่าถึงคลิปของพี่นะคะที่บอกว่าได้ไปขอตาเซนะคะ แล้วก็คุณตามาเข้าฝันงวดที่แล้ว พี่บอกว่าไม่ได้ตัดเล่นนะคะ ได้เลขของคุณตามา3ตัว งวดที่วันที่ 17 นะคะ มกราคม วันนี้แอดก็เลยมาตามต่อนะคะว่า พี่บอกว่าจะไปจุดธูปนะคะ ที่ ศาลตาเซนะคะ ที่รัตนบุรีนะคะ แล้วก็ บอกว่าฝันดีด้วยนะคะ แอดก็เลยตามความฝันของพี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะงวดที่แล้วก็พลาดไปเนาะน่าเสียดายมากนะคะ
พลาดค่ะไม่ได้ตัดสองตัว
ไม่ได้ตัด2ตัว เดี๋ยวแอดก็จะเข้าไปใกล้ๆนะคะ เห็นว่าเสียงเบานะคะ <laughs> ค่ะ พี่ได้ไปทำงานแถวรัตนบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะไปสนมจ้ะ
ไปสนมค่ะ ก็ผ่านเดือนละครั้ง
ทางผ่านเดือนละครั้ง
ค่ะ เป็นยังไงคะที่หลักกิโลคนเยอะไหมคะ
ตอนที่ไปตอนเช้าไม่ค่อยมีคนยังไม่มีคนเลย ช่วงเช้าเพราะเราจะ
เห็นอาจารย์อุบอกว่าติดไฟติดอะไรพร้อม มีห้องนงห้องน้ำ
อ่า มีค่ะห้องน้ำก็มีแต่ว่าเราก็ลงไหว้เสร็จแล้วก็ คือไปบอกตาแต่ว่าเราไม่ได้ตัดเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ ให้ตาตามมาฝันมาเข้าฝัน พอตกกลางคืนพี่ก็ฝันนะคะ
ค่ะ
ค่ะตกกลางคืนก็พี่ก็ฝันแต่ไม่ได้เนี่ยฝันแค่เห็นบ้านร้างในหมู่บ้านเป็นบ้านเก่าสองหลังติดกัน แล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าป้ายเลขที่บ้านแต่จริงๆบ้านเขาจะเป็นเลขที่บ้าน38แล้วก็อีกหลังหนึ่งจะเป็น38/1
ค่ะ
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 แต่พี่เห็นป้ายบ้านเขาอะค่ะเห็นป้ายเขียนว่า241
คือ
ป้ายเหมือนกับป้ายจะเป็นป้ายเลขที่บ้านนะคะข้างบน
อ๋อ
คือในความฝันนะคะแต่
ค่ะ
ความจริงบ้านตัวนั้นอะบ้านเลขที่38
อืม บ้านร้าง
เป็นบ้านร้างที่เขาเคยเป็นบ้านร้างแล้วเขารื้อไปแล้วตอนนี้ในหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้านที่พี่อยู่
อ๋อ
แต่พี่ฝันว่าเขายังในฝันนะคือเขายังไม่ได้รื้อบ้านยังอยู่เหมือนเดิมทั้งสองหลังติดกันเลย
อ๋อ ค่ะ บ้านติดกัน
ติดกันแต่ว่าเลขไม่ใช่เลขที่บ้านของเขาเลขที่ติดข้างบนบนบ้านอะหน้าบ้านอะคือเลข241
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ คลิปแอดงวดนี้ก็ มีเลขเหมือนกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 241
ค่ะ
ก็ตรงกับหลายคลิปนะคะ ที่ แอดไปถ่ายมางวดนี้นะคะ คุณพี่ก็ยังฝัน ว่าได้ 241 นะคะ แต่บ้านเลขที่นี่ก็เป็น 38 กับ
ค่ะ
38/1
ค่ะบ้านเลขที่จริงๆของเขา38กับ38/1
ค่ะ นี่คือความฝันของคุณพี่
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตาเซนี่ไม่ได้มาเข้าฝันงวดนี้
ไม่ก็คือฝันกลับมาจากตะเซตกกลางคืนก็ฝันตัวฝันอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ไปบอกตาเซ
แต่งวดที่แล้วนี่ตาเซเหมือนจะว่าเสียงจะมาบอกจะเป็นเสียงบอกให้ล้วงแต่ชุดนี้คือไม่มีเสียงคือนอนฝันเลยฝันธรรมดาเลย
ค่ะ งวดที่แล้วก็ฝันว่าให้ล้วงลูกบอล
ให้ล้วงลูกบอลในไห
ค่ะได้เลขอะไรนะงวดที่แล้ว
595
595
ค่ะ
เสียดาย
595งวด
พี่บอกว่าไม่ได้ตัดเล่นนะคะ
ไม่ได้ตัดเล่นค่ะ
เสียดายมากค่ะ วันนี้ก็เลยไปตามต่อ นี่
วันนี้ไปทำงานก็เลยไปบอกท่านว่าไม่ได้ตัด2ตัวนะตาอะไรเงี้ยไปบอกคือไปบอกแกว่าเรายังไม่มีดวง ก็ไปบอกก็เลย
ค่ะ
ไม่รู้จะยังไงไม่คือตอนแรกว่าจะล้วงไม่ล้วงดีกว่าไปนอนฝันถ้าท่านให้ก็คงจะฝัน ก็เลยมาตกกลางคืนมาก็ฝันแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงตาไม่ได้ยินเสียงอะไรคืองี้เหมือนกับคนฝันธรรมดาค่ะจะฝันเห็นบ้านร้างเนาะฝันเห็นบ้านเก่า
อืม ค่ะ
ก็เลย เลขที่บ้านขอ38อะค่ะ38กับ38/1แต่ในฝันดันไปเห็นเป็น241
ค่ะ อืม ตัวแดงไหมคะ
ไม่แดงค่ะเป็นป้ายธรรมดาป้ายเหมือนป้ายที่เขาติด ป้ายเลขที่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีมันจะเป็นสีขาวๆหรือเปล่า
อืม
มันจะเป็นป้ายไม้อ่ะจะค่ะเป็นป้ายไม้แล้วก็จะเป็นเลขที่บ้านเหมือนกับว่าเลขที่บ้านเลยเขาแปะไว้หน้าบ้าน
ค่ะ ป้ายไม้ ค่ะ
คล้ายๆของบ้านเราเหมือนบ้านเราที่ติดเลขที่บ้านกันน่ะจะเป็นอย่างนั้น
อืม บ้านร้างนี่ก็บ้านเป็นบ้านของ
ของคนในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ แต่ว่าท่านเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
ท่านเสียแล้วค่ะเสียทั้งแฟนท่านทั้งผัวทั้งเมีย ก็เสียหมดแล้วก็คือลูกหลานก็เลยรื้อออก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อีกหลังหนึ่งก็ยังอยู่ทุกวัน
หลัง อีก หลังหนึ่งก็รื้อเหมือนกันของลูกแกก็รื้อเหมือนกันทั้งสองหลังเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันทั้งสองหลัง
อ๋อรื้อทั้งสองหลัง
ใช่
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็คุณตาเซไม่ได้มาบอก
ไม่ได้บอกค่ะแค่ฝันนอนฝันเฉยๆอธิษฐานค่ะอธิษฐานตอนที่ไปจุดธูปแล้วก็อธิษฐานบอกท่านว่าให้ท่านมาเข้าฝัน
ค่ะ ฝัน คุณพี่อธิษฐานไหมคะ
แล้วตอนก่อนจะนอนก็อธิษฐาน แต่ก็ไม่ได้นี่ก็ฝันแค่ฝันธรรมดาเหมือนกับเรานอนฝันธรรมดาไม่มีเสียงอะไรมาบอกเหมือนงวดที่แล้ว
อืม ค่ะ แอนมาตามเลขคุณพี่นะคะ หลังจากที่ตาเซมาบอกงวดนี้เอ็ดก็มาถามต่อ อยากได้โชคได้ลาภกับคุณพี่นะคะ เห็นว่า อธิษฐานแล้วคุณตาก็มาเข้าฝัน วันนี้ก็ได้เลขฝันนะคะ <laughs> เป็นยังไงคะลอตเตอรี่ได้ซื้อบ้างไหม
41ยังไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเพิ่งจะฝันเมื่อไปเมื่อวันศุกร์ที่ไปเมื่อวันศุกร์ก็เพิ่งจะเมื่อวานก็ทำงานไม่ได้ไปดูลอตเตอรี่เลยยังไม่ได้
ค่ะ ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
41
ยังไม่ได้
ค่ะ ตรงกับบ้านเลขที่ของ ช่างที่ทำบ้าน ที่ฝัน ค่ะ ก็ได้ 41
อืม
<laughs> ก็เห็นว่างวดนี้ฝันได้ 41 หลายคลิปเลยทีเดียว
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งจะฝันก็เลยยังไม่ได้ลอตเตอรี่เลย
เหมือนว่าเอ็ดก็จะสร้างความมั่นใจให้กับ FC นะคะ แต่ว่าก็ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ <laughs> เสี่ยงทายในเลขที่ชอบแล้วกันเนาะ
ก็จะซื้อ ค่ะ
FC เนาะ
ใช่ก็จะนี่ก็จะซื้อ38ด้วยแหละเพราะเลขที่บ้านเก่าแกเผื่อว่าเราฝันเห็นนะ หรือ ไม่รู้นะความคิดเห็นฝันเห็นของเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหรือเลขเก่าจะมาหรือเปล่า
อืมค่ะ
ไม่แน่เพราะว่าคนมีเพื่อนๆที่คุยกันก็คือเขาฝันเห็นแต่ของเก่าๆเห็นแต่บ้านเก่าๆก็กลัวเลขเก่ามันจะมาเหมือนกัน
ค่ะ อืมเลขเก่านี้พี่ว่าจะเป็น ตัวไหนคะ
ไม่แน่เพราะว่างวดหน้ามันออกเป็นวันพระนะ
วันพระตรุษจีนด้วยนะคะ
ใช่วันพระวันใช่ไหม
ค่ะแล้วคุณพี่คะแล้วเดือนกุมภาเนี่ย14กุมภาวันวาเลนไทน์
ออกวันพระไหม อืมใช่แต่ก็
อืม มันเป็นเลขที่ว่า
จะตัดซื้อค่ะ244
ดัง
จะตัด24424คืองวดนี้จะตัดอะ <laughs> งวดที่แล้วไม่ได้ตัดงวดนี้จะตัดเล่นอะ
จะออกแบบ เลขเดือนแห่งความรักหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่ อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครมีเลขตัวไหนก็มาแชร์กันแชร์ประสบการณ์กันแล้วตัวไหนที่มันเข้ามันเว้ามันตรงกันเราก็เล่นเยอะหน่อย
<laughs> ค่ะ ก็เป็นแนวทางนะคะคุณพี่แบ่งปัน
ค่ะ
แอดวันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าวันนี้พี่จะไปทำงาน แต่ก็ลืมไปว่าวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> ได้แล้วก็เลยมาขอเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่มากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ค่ะซินเจียอยู่อีซิงงี้ฮวดไช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้อนรับตรุษจีนนะคะ
<laughs> ต้อนรับตรุษจีนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ